โอ้ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ วันนี้เราออกมาไกลครับ ออกจากบ้านก็ โดยรวมก็ประมาณสัก ยี่สิบโลได้ครับ วันนี้เราวิ่งอยู่สามคันครับ ก็จะเป็นรถร่วม มาหนึ่งคันครับ เนี่ยอาจารย์ใหม่กลับมาเข้าโหมดทำงานแล้วครับ เทงานเที่ยวครับเป็น งานชาวบ้านนะครับ โดยรวมแล้วก็ประมาณสัก สองร้อยรถครับ ส่วนอีกหนึ่งคันครับตอนนี้ก็ยังซ่อมอยู่นะครับ เจ้าเดก้านะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งงานครับ โอ้ ว่าจะ ไปอยู่ข้างหน้าครับแต่ว่า ฝุ่นเยอะครับ โอ้ ส่วนเจ้าโม่นะครับเจ้าโม่น่าจะอยู่ อ่าอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อาจจะปุษะอะไรประมาณนี้ครับ โอ้ เนี่ยเราลอกหน้าดินครับ ก็ปาลินยังอยู่ครับ ให้มาช่วยงานนะครับช่วงนี้ งานเยอะครับ ก็ท่านใดครับมีหกล้อนะครับที่จะมา มาวิ่งด้วยก็ สนใจก็ โทรมาตามเบอร์เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สาม แปด หนึ่ง เก้านะครับ อีกรอบนึงนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สาม แปด หนึ่ง เก้านะครับ จ่ายสุดครับเถ้าแก่บอกมาครับ จ่ายวันต่อวัน โอ้ดูคุณครับ ขนาด ช่วงเย็นแล้วนะครับนี่ โอ้ จัดหนักครับ ไม่ต้องกลัวครับ โซนนี้ดินแข็งครับ ไม่มีการจม เอา ไปเลย วันนี้เราออก นอกเขตครับ ก็มา โซนนี้ประจำครับ เราจะได้งานโซนนี้เยอะครับ ยังอยู่กับเจ้า เอ็ก ซี นะครับ เจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี โอ้ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยดูครับว่า เห็นว่าเท่าแก่จะซื้อ รถดำอีกหรือเปล่าครับไม่รถดำก็สิบล้อแล้วครับ อู้ ตอนนี้ดินก็ใกล้จะหมดแล้วครับ น่าจะนอน อยู่นี่ประมาณสัก สองวัน ก็ไม่เกินสามวันครับ โอ้ ดูฝุ่นครับ อากาศร้อนครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ก็ เราไม่ได้เอารถไถมาครับเพราะว่าอยู่นี่เขามีรถไถแล้วครับ เจ้าของที่มีรถไถ เอ่ออยู่นี่ก็น่าจะวิ่งเอ้ยน่าจะนอนอยู่สามคนครับนอนเฝ้ารถ เพราะว่าเรามา เขตเขานะครับ โอ้ กันนักแท้ โอ้ โอ้ โอ้มีแถมด้วยครับ ไอ้ ก็ระยะทางที่เทก็อยู่ประมาณสัก อ่า ห้าร้อยเมตรครับ โอ้เจ้าม่วงมาแล้วครับ ต้องรอก่อนครับเพราะว่า อ่าไม่มันไม่มีที่หลบนะครับ อ่ะ เอ้ย ก็ตอนนี้ สิบล้อคันนี้ก็ยังอ่า ยังช่วยงานอยู่ครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์เจจะไปอุบลวันไหนนะครับ ต้องหารถมาเสริมนะครับ โอ้ งานอ่าเทคนละที่นะครับ จุดหนึ่งก็ยี่สิบจุดหนึ่งห้าสิบจุดหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบอย่างนี้ครับ ส่วนสิบล้อจะเทที่โล่งนะครับ ส่วนหกล้อจะเข้า ตามซอยครับ ทางแคบนะครับต้องใช้หกล้อ โอ้ เดกา คันหล่อมาแล้วครับ ปาลิน คันนี้จัดมาในราคาหกสิบห้าครับ นี่ นี่ฮะ หกสิบห้าโอ้สภาพนี้สวยครับ หายากนะครับราคานี้หกสิบห้านะครับ ข้างในนี่ก็ โอเคเลยครับ สวย นะครับ หน้าก็ลีดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ